สวัสดีครับพี่น้องครับดักหนูไว้ในป่าอ้อย3หลังครับ ป่าอ้อยอยู่ในบ้าน พระเมืองครับมันเข่าบ่ไม่ได้ใช่ตอนใส่เมือง พระเมืองตอนยามเลย3หลัง กลับไปใส่พี่น้องครับ โอ้นี่ โอ้ ว่าเข่า นี่จะขวยหนู เพื่อขวยหนู บ่เข่า โอ้ยขวดถม โดน โอ้โหโดนบักใหญ่ โอ้โห บักใหญ่ยักษ์ครับผม กรู โอ้เด้อแต่นี่นะพ่อ <laughs> โอ้โห โอ้โห สามหลัง ปากแห้งไปเลยครับมีแต่เฮียนคน อยู่สวนเพิ่นครับ กู พ่อผมคุณ อ้างพ่อกัน เอามาเหลียวเมืองสับ <laughs> เมืองพี่น้องครับขวยหนูหลายครับ โอ้ย ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ แต่ฟันแต่เหลืองเป็นข้าวโพดเลยนะ ที่บ่ใส่ บ่ทายตอนใส่เมืองเพราะว่านี่ครับบริเวณ มันมีแต่เฮียนคนครับ นี่บ่ทาย เมืองขวยหนูครับ เมืองขวยหนู ดักหนูที่ป่าอ้อย3หลังครับผมคลิปนี้สั้นๆครับ โอ้โห โอ้โห ผมนุ่มสลวยสวยเก๋แบบนี้ ฟันแต่เหลืองเป็นข้าวโพดเลยนะ แจ๋วหนูกินอ้อยบอกเลยว่า แซ่บเดี๋ยวมาใส่อีกครับเดี๋ยวไทยมึงเต็มๆเลย มื้อนี้มาทดสอบไปซื้อ แค่3หลัง เดี๋ยวมาใส่แบบเต็มที่เลย เฮ็ดคลิปดีๆก่อนอ้าวเดียวเลยนี่ มุดเข้าไปใส่นี่ เดี๋ยวมือใด จักมือหนึ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน สุดยอด3หลังก็ยังหมานครับ